ยัง สีเขาสีเล็กที่บายเด้อสีเขาสีเล็กสีบายสี จบ
ไป ไปเอานมให้ตา
พอไทยนี่ แค่ละ พ่อเงินพอหาย
ไปไปไป
เงินพอหาย
มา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 
เงิน
เนี่ย
แต่ยังวางเงินเฮีย
เออเอาไปหันละเอาไปหันกองไปหัน กองไปหัน
ไว้ในกระเป๋า
เฮ้ยเอาไหน นั่นบ่
แต่แล้ว
ตาเล่าได้เลย
เข้าไปในบอลกัน
เปิดมุ้งเปิดมุ้ง
เฮาเล่นน้ำกันเฮาค่ะ จะเอามือ สีขาวสีเหลืองสี
ทับขาอีก
มันทับเลยจะทำหน้าหลับเป๊ะเป๊ะเลย อะไร ขี้กุ๊กกูเนี่ย
ขี้กุ๊กกูอีก เอาขี้กะขี้ ไปทางไหนบ้านเนี่ย เตอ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 
เอาซื้อ
เตอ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 
ซื้อ
โอ้ยบ่มีแห้งแล้วหมดเดี๋ยวมาแน่มา เข้าโดนเข้า โดนเข้า
ไม่ไม่ ทำไม
จักรยองเต้นบุ้ย
หนึ่งสอง สาม สีขาวสีเหลืองสีมาแล้ว
อ้าวลงมาเลยอ้าว
เอาไหมเอาไหม เอาไหมวะ
เอาแบบลงไหนลงมาไหน รุบรุบตุ๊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 บ เอายกขาตรงยกขาตรงเอายกขาตรงยกขาตรง บาดนี้ขาตรงๆหน่อยขาชี้ ขาชี้
เดี๋ยว
ขาตรงๆขาตรงๆตรงๆยืนขายืนขาขึ้นเอาขาขึ้นเอาขาตรงๆขาตรงปล่อยมือแล้วป่ะ
เอาไหมเอาไหม เอาไหม
เอ็งสี่ไหม ก็ยังเสร็จ เติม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 อืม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 